ฮัลโหล สวัสดี แล้วก็อยู่กับรายการมนุษย์หมีหมู Channel ก็นี้เราจะมารีวิวของที่เราซื้อมาจากสวนสยามนะ เอามา
ไอครีม
ยุบ ราถ้าถามราคาราคาก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าไปซื้อที่อื่นก็จะเป็นพัน เพราะว่ามันจะมีเครื่องไอ้พวกนี้ด้วย มันก็จะแพง อันนี้เราซื้อจากสวนสยามนะ ไอ้ ลำบาก นี่ทำไอติม โอเค เราจะไม่เอ่อรีวิวการเล่นให้นะ เพราะเราจะเล่นเลย พระ แกะ เอ้ยใจเย็น ก็จะมี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าว
แมมแมม
มีที่รองการปั้นด้วยเว้ย ใช่ปะวะ โอเค
พูดไปก่อน
อันนี้ก็จะเป็นพวกดินน้ำมันสีชมพู สีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีส้ม แก้ว
ไหนเขาดูหน่อยสิโอ้โห
โอ้ถึงแก้วเลยเป็นอะไรก็โอเค
ถูกกับโรบินสันเยอะอะ
โรบินสันแพง มันพันกว่าบาทเลย อุ้ยนี่ไง
แกะแล้วนะ
เครื่องทำไอติม เฮ้ยใจเย็น บอกใจเย็น อือหือ
แค่นี้ปะวะ
ว้าว ใช่
เออ
นี่ก็จะเป็นช้อน
แกะมาแล้วก็เก็บกันนะ อันนี้แกะพี่แกะเลยนะ
อย่าพึ่งดิ
ไฮไลท์เหรอ
ก็อันนี้เป็นที่นวด
ช้อนด้วยวะ
โคน เอ้ย กูโคน น่ะ ไอ้ฟ้าชอบทำลายข้าวของ
เฮ้ยข้าอยากดึงออกมาประกอบเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จนะ เมื่อประกอบเสร็จก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็เปิดปุ๊บ ใส่ดินน้ำมันมั้ง แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะใส่ ปุ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะบีบออกมาใส่ถ้วย เข้าใจ โอเค บ๊ายบาย ก็มีแค่นี้แหละ ไปเลยละ บ๊ายบายนะ